สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องเศกสกลชาแนลนะครับผม วันนี้ผมเศกสกลจะพาพี่น้องมาเก็บลูกยอนะครับ ขณะนี้ผมก็อยู่ใต้ต้นลูกยอนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำที่การเก็บลูกยอการใช้ลูกยอนะครับ เพราะว่า FC บาง ท่านนะครับผม ไม่เข้าใจ FC มือใหม่นะครับ ไม่เข้าใจตรงจุดที่ว่า เก็บลูกยอใช้ลูกยอขนาดไหนถึงจะได้ผลดีเยี่ยมนะครับผม วันนี้ผมก็เลยได้ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อ FC ท่านที่ไม่เข้าใจนะครับผม มาครับมาเก็บกันมาเลือกสรรกันนะครับผม สำหรับ ลูกยอที่เก็บนะครับผม ก็ต้องเก็บลูกยอที่ หลุดร่วงหล่นลงมาจาก ต้นนะครับผม ถ้า พี่น้องไม่มีเวลาก็ให้คัดสรรไปที่ ลูกยอที่มีขนาดความแก่จัดนะครับ เพื่อที่จะ เอาไปทำ แต่ยังทำไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเนื้อยังแข็งโป๊กเลยครับ หักไม่ได้เลย เพราะว่ายังไม่งอมนะครับผม อาหารของผม ต้องเน้นไปที่ลูกยอที่มีความสุกงอม ถ้า พี่น้อง มาเก็บแล้ว ได้ขนาดนี้นะครับผม นี่ก็ถือว่ายังไม่งอมนะครับ ยังไม่งอม แค่สุกนะครับผม จะให้พี่น้องสังเกตดูที่เนื้อนะครับ จะให้พี่น้องสังเกตดูที่เนื้อของลูกยอนะครับผม เนื้อของลูกยอก็จะเป็นออกสีอย่างนี้นะครับ แต่ว่าทำได้ไหมถ้าพี่น้อง ไม่มีเวลาคิดจะทำก็ทำได้นะครับเพราะว่าเนื้อมันเละแล้วครับ แต่ยังไม่งอมนะครับผมสุกได้ที่ แต่ยังไม่งอมนะครับ นี่ จะให้พี่น้องชมนะครับ ถ้าลูกขนาดไหน ที่ทำแล้วจะได้ผลดีแล้วก็เร็ว ผมจะให้พี่น้องดูที่เนื้อนะครับผม นี่ก็คือ ลูกยอที่ งอมนะครับ สุกงอมเละเต็มที่เลยครับ ออกสีดำเลย ให้พี่น้องเก็บลูกอย่างนี้นะครับ ให้พี่น้องเก็บลูกที่ ออกเนื้อสีดำงอมที่สุดเลยครับ นี่ พี่น้องจะสังเกตเห็นไหมครับ เนื้อจะเละจะดำแล้วก็ทำง่ายนะครับผม นี่ครับ นี่คือ ลูกยอที่ งอมเต็มที่นะครับ ไม่เน่านะครับ ลูกยอบางท่านนะครับ FC บางท่าน คิดว่าลูกยอเน่าไม่เน่านะครับผม นี่คือลูกยอที่ให้ ประสิทธิภาพได้ 100%นะครับผมสำหรับอาหารของผมนะครับ ต้องเน้นลูก ที่มีเนื้อสีดำนะครับ ให้พี่น้องสังเกตนะครับผม สำหรับ ลูกยอที่ใช้ได้ผลดี แล้วลูกยอที่ ผมจะให้พี่น้องชมนะครับ นี่คือลูกยอที่สุก แต่ยังไม่งอมนะครับ จะให้พี่น้องชมที่เนื้อนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อจะออกสีอย่างนี้ ทำได้ไหมก็ทำได้นะครับแต่ ก็ต้องแบบว่าให้พี่น้อง รอไปให้งอมซะก่อนนะครับ จะเป็นผลดีเยี่ยมนะครับ ให้พี่น้องสังเกต สีนะครับ ด้านนี้ จะเป็นงอมนะครับ สุกงอม อีกด้านนี้ จะเป็นที่สุกแต่ยังไม่งอมนะครับผม ถ้าจะให้ผลดีต้องออกสีอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ความแตกต่างของสีเนื้อ ลูกยอนะครับผม ถ้า พี่น้อง เก็บลูกยอมาแล้ว มันยังแข็ง ให้พี่น้องใส่ถุงพลาสติกไว้นะครับผม เพื่อที่จะ ให้สุกงอมได้ที่นะครับ เก็บไว้ก่อนสักประมาณ 3-4 วันนะครับผม แล้วค่อยนำมาทำ จะได้ผลดีเยี่ยมนะครับผม สำหรับวันนี้ผมเศกสกลก็พาพี่น้องมาคัดสรร ลูกยอ ให้ได้ขนาด พอเหมาะพอดีแล้วก็ส่งผลประสิทธิภาพ ได้ดีนะครับ ก็ต้องเลือกสรรไปที่ลูกยอที่สุกงอม วันนี้ผมเศกสกลก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชม และก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เศกสกลด้วยดีตลอดมานะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปหน้านี้ผมจะเน้นไปที่การแก้ปัญหาอีกนะครับผม ก็คือการแก้ปัญหาของลูกยอที่ FC มือใหม่ทำแล้วมันมีกลิ่นเน่านะครับผม เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปแก้ปัญหาจุดนี้นะครับ อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ ห้ามทิ้ง เดี๋ยวผมเศกสกลจะมาแก้ปัญหาให้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมเศกสกลก็ต้องขอลาพี่น้องทุกท่านไปก่อนนะครับผม โชคดีจงเป็นของทุกท่าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม